หมื่นเส้นและหมื่นสีมาสอดเส้นสลับสี นานเนิ่นเกินร้อยปี นาหมื่นศรีสืบตำนาน เก็บลายเอกลักษณ์ ประกาศศักดิ์ศิลปะพื้นบ้าน ทอรักถักทองาน สานคุณค่าผ้าเมืองตรัง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรี ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่ที่ แปด ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ได้ดำเนินกิจกรรมการทอผ้าและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าทอ สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกและชุมชน จนเป็นที่รู้จักโดยทั่วกัน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรี มีการบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก ห้า ก คือ การรวมกลุ่ม กรรมการ กติกา กองทุน และกิจกรรม เริ่มมีการรวมกลุ่มเพื่อรื้อฟื้นวิธีการทอผ้าแบบดั้งเดิม โดยยายนางช่วยรอดและเพื่อนอีกสามคน ซึ่งมีการสืบทอดต่อกันเรื่อยมา โดยยายกุศลนิลละออ นางสาวอารอบเรืองสังตามลำดับ และปัจจุบันมีนางอนงพิรมทองเป็นประธานกลุ่ม มีสมาชิก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน มีการแบ่งการทำงานเป็น ห้า ฝ่าย มีการกำหนดกติกาของกลุ่ม มีการตั้งกองทุน มีการดำเนินกิจกรรมในการพัฒนากลุ่มที่หลากหลาย เช่น การทอผ้า การแปรรูปผ้าทอเพื่อจำหน่าย การออม การส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และกิจกรรมการทำนา โดยสมาชิกได้มีส่วนร่วมวางแผนตัดสินใจ มีการจัดประชุมประจำเดือน มีการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภายนอกและพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น หน่วยงานพัฒนาชุมชน เกษตร พาณิชย์ อบต.นาหมื่นศรี กรมหม่อนไหม และเซ็นทรัล นอกจากนี้มีการดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ยึดหลักการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ การออม และการเรียนรู้ มีการใช้ทุนทางสังคมวัฒนธรรม พลังภูมิปัญญา เป็นพลังในการสร้างสรรค์และดำเนินงาน มีการริเริ่มสร้างสรรค์และใช้นวัตกรรม เช่น การนำเส้นใยคอลลาเจนมาช่วยในการถนอมผ้า การจำลองการทอผ้าจากกี่พื้นเมืองขนาดใหญ่ ลงบนเฟรมไม้ขนาดเล็ก นอกจากนี้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน มีพิพิธภัณฑ์ผ้าทอ มีศูนย์การเรียนรู้ มีการบูรณาการความร่วมมือจากภายนอกและสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกิจการ ทั้งในเรื่องการถ่ายทอดองค์ความรู้ การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้มีการอนุรักษ์และสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยในแต่ละปีมีการไหว้ครูทอผ้า มีการรับสมัครสมาชิกใหม่ มีการฝึกอบรม มีการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน เป็นนักสื่อความหมายท้องถิ่น และต้อนรับนักท่องเที่ยว รวมทั้งมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ เช่น เว็บไซต์ และเฟซบุ๊ก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นการทอผ้ามาสู่การสร้างรายได้ มีผลิตภัณฑ์กว่า หนึ่งร้อย ผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาด มีการนำเทคโนโลยีมาต่อยอด เช่น ใช้เทคโนโลยีเป็นระบบสื่อสารภายในกลุ่ม และสำหรับการทำการตลาด นอกจากนี้มีการส่งเสริมการออม และจัดทำบัญชีครัวเรือนแก่สมาชิก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่เสมอ รวมถึงพัฒนาศักยภาพการต้อนรับกลุ่มนักท่องเที่ยว ส่งเสริมโอท็อปในตำบลให้ร่วมจำหน่ายผลิตภัณฑ์แก่นักท่องเที่ยว มีการจัดแบ่งผลกำไรและจัดการเพื่อสาธารณประโยชน์ เช่น สวัสดิการแก่สมาชิกสูงอายุที่หยุดทอผ้าแล้ว กองทุนฌาปนกิจแก่คนในครอบครัวสมาชิก นอกจากนี้ยังสามารถเป็นตัวอย่างแก่กลุ่มองค์กรอื่นๆในท้องถิ่นได้ โดยเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด ในด้านของการบริการ การจัดการกลุ่มที่เข้มแข็ง และเป็นศูนย์ศึกษาดูงาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรี มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลประกอบด้วย หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม ห้า ประการ หลักความโปร่งใสในการทำงาน หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า จากผลการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้เป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เช่น รางวัลการประกวดชุมชนอุดมสุขดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด